โอ้ยรู้สึกวันนี้ปลอดหัวจังเลยเจ้าค่ะแต่ไงอ่ะ ฉันรู้สึก ไม่ปวดหัวแล้วเจ้าค่ะโอ้ยเดี๋ยวขอไปนอนสักพักนึงก่อนนะเจ้าค่ะไปดีกว่า ไม่นานยูริ หยุดก่อน มีอะไรเหรอเจ้าค่ะคุณแม่ นี่เธอไปไหนมาเหรอเจ้าค่ะ ยูริ เรื่องของข้าไม่ต้องยุ่งเจ้าค่ะคุณแม่ นี่นางยูริ เจ้ากล้าเถียง แม่แล้วเหรอเจ้าค่ะ ขอตบสักดอกไหมนะเจ้าค่ะ ตบเลยสิเจ้าค่ะให้มันตบเป็นแรงเจ้าค่ะ จะตบอันไหนด้านไหนก็เรื่องของคุณแม่ อีเด็กไม่มีมารยาท อีพ่อไม่สั่งสอนมานี่แน่ตบสักดอกไหมฮะนี่แน่อืม แน่ เป็นไงล่ะสภาพ อีอีเด็กไม่มีมารยาทอีพ่อไม่สั่งสอนมา อืมอยากตบสักดอกไหมฮะ อียูริ อีนางหน้าด้าน เด็กไม่มีมารยาทจริงไม่ได้หาผู้ดีมา จะอ่านผู้ดีมาจากไหน จะเลิกของดิฉันเจ้าค่ะอยากตอบสักตอบไหมฮะอีกรอบไหมให้มันตอบเป็นลายเลยไหมฮะให้มันตายไปเลยไหมฮะ เออ นี่ไม่อยากตบเจ้าค่ะพอดีว่าดิฉันเนี่ยนะเจ้าค่ะโอ้ยเจ็บจังเลยเจ้าค่ะ อย่าทำเสียงดัดจริต นางยูริเดี๋ยวเถอะ ก็ให้เสียงจริงๆอย่าเสียงดัดจริต จะตบอีกรอบนึงเนี่ยฮะเออ ใช้เสียงแรงก็พอใจแล้วเออ แล้วเมื่อเช้านี้ ยูริไปไหนมาฮะ พอดีว่าดิฉันไปหาคุณพ่อดิฉันมาเจ้าค่ะ พ่อใครฮะบอกชื่อมาเดี๋ยวนี้นะ จะได้ให้จดจำอ่ะ ตีกันตุยเลยมั้งฮะตีกันตายอ่ะเออ พ่อดิฉันชื่อ โคทาโร่เจ้าค่ะอะไรนะ พ่อเธอ ชื่อโคทาโร่เหรอเจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ ฉันจะไป ฆ่าไอ้คนรักของ ลูกชายฉันคนโตอ่ะ ใช่เจ้าค่ะ อุ๊ยความลับแตกจริงๆเลยเจ้าค่ะไม่น่าพูดเลยเจ้าค่ะ แกแกมาที่บ้านของ ข้าได้ไงฮะ จะมาแก้แค้นเอาคืนเหรอฮะนางกุงเนะ ที่อยากจะมา ก็อยากจะมาฆ่าคุณแม่อาสุนะ ไงเจ้าคะ แกแกทำ เสียงน่าเกลียดมากแก หัวเราะน่าเกลียดมากๆจริงแล้วไงเจ้าค่ะ อยากฆ่าคุณแม่เลยเจ้าค่ะ อยากจะฆ่า ฉันเหรอ ฆ่าสิฆ่าเลย ยกขึ้นมาสิยกขึ้นมาเลย จะได้ ตาย ตายตรงนี้แหละ คุณแม่เจ้าค่ะแต่ว่าเดี๋ยวสักครู่เจ้าค่ะพอดีฟ้าขอพักเสียงไม่พักเสียง ยกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย อย่าปล่อยให้ฉันตายก็ตายสิ ได้เจ้าค่ะ จะได้ให้มันตายตรงนี้เลยเจ้าค่ะเตรียมตัวไว้เลยความชิบหายล่มจมอ่ะ มึงเตรียมตัวไว้เลย คุณแม่อาสนะเจ้าค่ะขอฝากค่าสุดท้ายว่าไปตายซะคุณแม่อาสนะ จะอยู่นรกอยู่ในสวรรค์น่ะก็เลือกของคุณแม่เลยเจ้าค่ะ ลาก่อนนะจ๊ะ คุณแม่อาสนะ บายบาย ตายไปทีนะเจ้าค่ะ คุณแม่อาสนะจะได้หยุดความน่าขาชิบหงชิบหายทีนะเจ้าค่ะ ดิฉันขอไปนอนก่อนนะเจ้าค่ะพอดีว่าฉันปวดหัวมากเลยเจ้าค่ะโอ้ย ไปดีกว่าเจ้าค่ะเออ